เบ๊ะนะครับ ไปส่ง เบ๊ะพีไปส่งขึ้นรถตู้นักเรียนแล้ว
<laughs> เราต้องมาส่งเล็กน้อย เรียบร้อยนะคะครบแล้วนะคะ เมื่อวานก็ป้าพาแม่พีไป อ่า ไปดูเนาะไปดูโรงเรียนเนาะ ใช่ไหม
อืมเมื่อวาน
ที่ให้ ให้พี่เสือพาไป
เมื่อวานป้าชวนไปชวนลุงเสือแล้วก็ชวนเบ๊ะพีไปครั้งแรกเพราะเรายังไม่เคยเห็นโรงเรียนเขาเลย
อืม อืม
นะคนที่เคยไปก็มีแค่
ญาติไม่ใช่ลุงกับ
ฮะ
ลุงกับพี่ชิด
เคยไปแล้วใช่ไหม
ครั้งแรกเลยวันแรกเลยอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็ย่าชีเคยไปยังแม่ออฟ
เคยไปแล้วอืม
แม่ออฟพ่อเปาก็ยังเคยไปนะ
เคยไปรับแล้วครับ
ไปรับ เมื่อวานนี้ก็ป้าเนาะ
มี มีหลายคนที่เคยไปแล้วนะฮะ แต่บางคนหลายคนก็ยังไม่เคยไปนะ เมื่อวานก็เลยได้ไปเห็นครั้งแรกนะฮะ โอ้โห ดอกกุหลาบสีชมพู ทำไมถึงสวยขนาดนี้ เอฟ ซี ป๊อดกุหลาบสีชมพูสวยมากนะครับ งดงามจริงๆนะคุณผู้ชมดูนะฮะ โอ้อันนี้ยิ่งสวยนี่สีชมพูนี้ เป็นสีชมพูอ่อนๆนะฮะคุณผู้ชมดู ป๊อด สวยมากนะครับ สีชมพูนะฮะ หอมด้วยนะฮะเป็นพันธุ์กุหลาบที่หอมมากๆเลยนะครับ ช่วงนี้กุหลาบก็ยังคงออกดอกเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าต้น มะลิเนี่ยนะฮะช่วงนี้ไม่มีดอกแล้วนะครับ หลายท่านที่เคยเห็นพี่เสือถ่ายให้ดูเนาะนะครับ เป็นช่วงที่มะลิไม่มีดอกนะครับ จะมีแต่ใบแก่ๆนะฮะเหี่ยวๆนะ เออมันก็สลับกันนะฮะสลับกันออกดอกนะฮะ
เมื่อวานนี้ก็ ดูไลฟ์สดของได้เห็นในเมื่อวานนี้ดูไลฟ์สดแอชชัยไงที่ลุงกับแอชชัยก็ทำแล้วเลิกแล้ว พอดีแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงเข้ามาในไลฟ์สดแอชชัย
ครับ
ถามอ่าอะไรนะถามขนาด อะไรสักอย่างถามนี่แหละที่เกี่ยวกับหอพระนี่แหละว่า กว้างยาวสูงอะไรเท่าไหร่
อืม
เห็นตอนแรกแม่นกน้อยบอกว่า จะเป็นก็จะจะช่วยเรื่อง อ่าปูกระเบื้อง
ครับ
ปูกระเบื้องนะจะช่วยเรื่องปูกระเบื้อง แล้วก็พอมาอีกคอมเมนต์หนึ่ง จะช่วยเรื่องเทปูนนะคะ
ครับ
ก็ต้องอนุโมทนาบุญกับคุณพี่นกน้อยนะเอ้ยคุณแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงนะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ทั้งครอบครัวเลยนะเป็นเป็นผู้ใหญ่ที่ ใจบุญมากๆนะ เอฟ ซี แล้วก็เป็นคนที่เป็นผู้หญิงที่แกร่งเก่งและแกร่งแล้วก็สู้ชีวิตนะ ถ้าไปดูในในช่องของแม่นกน้อยบ้านไร่ปูหลวงเวลาวันนั้นแอดลอมเห็นเขาพูดกับพี่ราตรีนะเขาจะพิมพ์คอมเมนต์คุยกันนะอะไรนะสหายทางอากาศอะไรประมาณนั้นนะ เอฟ ซี เขาก็จะคุยกันนะชีวิตเขาก็มาจากสิ่งที่ไม่ได้ราบรื่นนะคะพ่อแม่เสียชีวิตแต่เขายังเจ็ดขวบนะเขาเขาทำทุกอย่างจนทุกวันนี้เขามีครบทุกอย่าง แต่เขาติดดินมากๆนะติดดินมากๆดูแลเราดีมากๆเสือได้ไปพิโลกใช่ไหม
อืม
ดีมากๆเลยนะพี่นกน้อยพี่ทิพย์นะ เอฟ ซี ก็ต้องขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีพี่ตุโลกแล้วขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทั่วๆทุกท่านด้วยนะคะก็เห็นไอ้ชัยบอกกับพูดในไลฟ์สดว่างบที่ทำหอพระนั่นน่ะคือมันคงไม่เสร็จหมดหรอกแต่พอดีพี่นกน้อยมาด้วยก็เลย
ครับ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะขอบคุณนะที่อยู่เบื้องหลังนะคุณผู้ปิดทองหลังพระเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่หลายๆเรื่องนะที่พี่นกน้อยช่วยมาโดยที่ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่า
อืมตั้งแต่แรกๆนะสี่ปีแล้ว
ใช่ ใช่ไม่มีอ่าจะไม่ได้บอกนะพี่นกน้อยจะเป็นคนที่ไม่ได้บอกจนบางครั้งแอดลอมเองไม่รู้เลยยกตัวอย่างอย่างเฟื่องฟ้าเนี่ยซุ้มหัวใจเฟื่องฟ้าที่เป็นตรงเนี้ยก็มาจากพี่นกน้อยเราก็ไม่รู้นะเพิ่งมารู้ที่หลังนะคะ
อืม มารู้ตอนหลังใช่
ใช่อันนี้เขาเรียกว่าผู้ให้จริงๆนะ
ครับ
ผู้ให้คือผู้ยิ่งใหญ่เสมอผู้ให้ให้แล้วมีความสุขนะ เอฟ ซี ให้โดยที่ไม่ได้หวังอะไรกลับคืนมานั่นคือสิ่งที่ดีๆนะตอนเราไปพิษณุโลกตอนพระป่าไม่ว่าจะเป็นกฐินไม่ว่าจะเป็นพระป่าทั้งพี่นกน้อยทั้งพี่ทิพย์ผู้ใหญ่ใจดีนะดูแลเรื่องที่พักดูแลเรื่องอาหารการกินการต้อนรับการ entertain ทุกๆอย่างนะทุกๆอย่างที่ทำให้พวกเราพวกลุงพวกป้าแบบเนาะ
ครับ
ดูแลทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นทั้งขากลับก็ยังจะดูแลเรื่องการเดินทางอีกต่างหากไม่ว่าจะเป็นอาหารก็เตรียมมาคือแย่งกันนะคะพี่น้อยกับพี่ทิพย์เนี่ยแย่งกันแย่งกันทำบุญ
อืม
เขาจะแย่งกันทำบุญนะคะ เอฟ ซี เขาถึงได้มีผิวพรรณดีได้มีอ่าสวยจากภายในสู่ภายนอกเอาแค่นี้ก็พอ เอฟ ซีเพราะอีกเยอะเลยนะใช่
มีความสุข เขาจะเป็นคนที่อิ่มบุญอิ่มสุข
ใช่ใช่
เราเห็นถึงความเป็นคนมีนะน้ำใจที่เป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่มากๆนะของนะทุกท่านนะนะ
ใช่ เขาถึงบอกว่าผู้ให้คือผู้ยิ่งใหญ่เสมอให้แล้วมีความสุขอะไรที่เราสามารถให้คนอื่นได้แบ่งปันได้มันจะทำให้เรามีความสุขการให้มันจะเป็นต้องเป็นเงินทองถ้าเราไม่มีเงินทองเราให้ความรู้คำปรึกษาแม้กระทั่งถ้าไม่มีอะไรเลยให้ยิ้มรอยยิ้มก็ยังมีความสุขนะคะ
ครับ
เอฟ ซี
ถูกต้องนะฮะการให้ที่ง่ายๆนะแล้วก็รวมถึงเอฟซีที่
นี่คือสิ่งที่ให้นะคะ คุณแดงนะคะคุณอ้อย
นะติดตามลุงกับป้ามาตลอดสี่ปีที่ผ่านมานะหลายๆท่านก็เป็นนะประเทศอะไรนะพลังเงียบนะฮะนะท่านไม่ได้แบบนะพิมพ์คอมเมนต์มาให้นะฮะไม่ได้มาเจอเจอกันนะครับไม่ได้
ธนารัตน์สวัสดีค่ะ
นะมาแสดงตัวนะแต่ว่า นะเรารู้นะว่าท่านคือ นะ เอฟ ซี นะที่นะยังคงอยู่เคียงข้างแล้วก็ให้กำลังใจลุงช่างนะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะตลอดนะสี่ปีที่ผ่านมานะฮะ ก็ขอขอบคุณในน้ำใจที่ นะอันประเสริฐและยิ่งใหญ่ของทุกๆท่านด้วยนะครับผมนะครับ เดี๋ยวถูศาลาหลังสีทองแล้วนะครับผมใกล้จะแล้วเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวถูศาลาตรงนี้เสร็จพี่เสือก็จะทำการ นะฮะ จัดการกับรังต่อนะครับมีรังต่อมาอยู่ตรงขวดน้ำนี่นะฮะตำแหน่งอยู่ตรงขวดน้ำเลยนะพี่เสือวางขวดน้ำไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะเพื่อเตือนสติตัวเองว่าไม่ให้ลืมเนาะนะครับ รังต่ออยู่ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวจะกัด เอฟ ซี นะโดยเฉพาะเด็กๆเนาะนะครับที่ที่เขาไม่รู้นะแล้วก็มานั่งเล่นตรงศาลาแห่งนี้นะครับผม เดี๋ยวรอนะจบงานเอถูพื้นเสร็จก็จะจัดการเลยนะฮะไม่ลืมวันนี้ไม่ลืมแน่นอนนะครับ แหม มันรู้ตัวแล้วว่าจะโดนพี่เสือจัดการนะฮะ <laughs> แตกรังกันออกมาเลยนะครับ มันได้ยินเนาะนะครับ รังต่อรังต่อ มันได้ยินพี่เสือพูดว่าจะจัดการมันมันก็เลยออกมา เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ ขอเตือนพวกเจ้าดีๆ ให้รีบหนีไป ก่อนที่ข้า จะลงโทษพวกเจ้าอย่างสาสม เมื่อก่อนเขาอยู่ตรงเอ่อ เมื่อก่อนเนี้ยเขาอยู่ตรงศาลาหลังเอ่อหลังสีน้ำเงินนะ เอฟ ซี นะครับพี่เสือก็นะ เคลียร์จัดการไปเรียบร้อยแล้วนะผ่านไปหนึ่งอาทิตย์นะย้ายมาทำรังอยู่ตรงศาลาหลังสีทองเนาะนะครับ นะเอาเป็นว่า นะเดี๋ยว ไปจัดการหลังจากลงไลฟ์นี่แหละนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับนะฮะ ฝากชมคลิปอื่นย้อนหลังนะฮะแล้วก็ติดด่านให้กำลังใจด้วยนะครับผมนะฮะ